If I had to live my life without you near me,
ผมอาจจะไม่ใช่รถไฟ เหาะที่สนุกสนาน แต่ผมคือรถไฟธรรมดาที่เธอจะอยู่ด้วยและปลอดภัย
the days would all be empty. The nights would seem so long.
หนูก็ต้องขอบคุณเขานะคะ ถ้าไม่มีพี่เขาหนูก็ไม่มีวันนี้นะคะ ก็ไม่ขอสัญญานะคะว่าวันข้างหน้าเราจะเป็นยังไงต่อนะคะ แต่ตั้งแต่วันนี้นะคะ แล้วก็วันพรุ่งนี้นะคะ จะขอใช้ทุกเวลานะคะ ดูแลเขาตลอดไปนะคะ
Our dreams are young and we both know they'll take us where we want to go. Hold me now, touch me now. I don't want to live without you. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. One thing you can be sure of, I'll never ask for more than your love. Nothing's gonna change my love for you.
ขออวยพรนะครับ
You ought to know by now how
ให้น้องทั้งสองคน นะครับ สร้างครอบครัวด้วยกัน นะครับ แล้วก็มีความรักให้นะครับซึ่งกันและกันนะครับ แล้วก็อยู่ร่วมกันนะครับจนถึงถือไม้เท้ายอดทองกระบองยอดเพชรนะครับขอบคุณครับ
ข้อขอบคุณผู้มีแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาร่วมงานในคืนนี้นะคะ ขอบคุณมามาค่ะ
ผมก็คิดว่าทุกท่านคงจะร่วมกันเป็นพยานนะครับที่จะทำให้หรือจะอวยพรให้หลานทั้งสองนะครับมีครอบครัวที่มั่นคงนะครับแล้วก็เติบโตนะครับมีลูกที่ว่านอนสอนง่ายสืบตระกูลนะของพวกเรานะครับแล้วก็คิดว่าพวกเราก็จะทำหน้าที่เป็นคนดีของสังคม ต่อๆไปนะครับตามที่ปู่ย่าตาทวดของเราได้สอนมาเสมอครับว่าตระกูลของพวกเราเนี่ยจะเป็นตระกูลที่ เป็นคนดีของประเทศชาตินี้นะครับ
Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. One thing you can be sure of, I'll never ask for more than your love. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. The world may change my whole life through, but nothing's gonna change my love for you. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. One thing you can be sure of, I'll never ask for more than your love.
Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. The world may change my whole life
เจ้าบ่าวอะค่ะจะเป็นคนใจเย็นค่ะ แล้วก็เป็นผู้ใหญ่ค่ะ เหมือนจะคอยแบบคอยสอนเราแบบในเรื่องที่เอ่อเราอาจจะเหมือนใจร้อนหน่อย <laughs> ใช่ค่ะ แล้วก็แบบ
ไม่น้อยหรอก
เอ่อเขารักครอบครัวมากค่ะ ซึ่งส่วนตัวเอ่อทางพี่เขาก็จะเหมือนกับหนูค่ะ จะรักครอบครัวมากเหมือนกัน
เขาทำให้ชีวิตผมมีสีสันนะครับ คือชีวิตผมที่ผ่านมาครับ ยอมรับว่ามันค่อนข้างเครียด ค่อนข้างกดดันนะครับ แล้วก็เป็นสังคมของการแข่งขันนะครับ แต่ว่าเธอคนนี้ครับ พาผมออกจากโลกของการแข่งขัน และถามตัวเองว่าต้องการจะมีชีวิตยังไงนะครับ และถามตัวเองว่าความสุขที่แท้จริงของตัวเองคืออะไร นะครับ และเธอคนนี้ครับทำให้ผมนะครับ ได้มีชีวิตที่ผ่อนคลายขึ้น แล้วก็มีความสุขมากขึ้นครับ
Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by now how much I love you. The world may change my whole life through, but nothing's gonna change my love for you. Nothing's gonna change my love for you. You ought to know by
ขอให้มุกกับพี่เอมีความสุขมากๆในชีวิตคู่ ดีใจที่เห็นเพื่อนมีวันนี้ได้ พูดพูดไม่ออกแต่ว่าคือดีใจจริงๆ เห็นเขาคบกันตั้งแต่แรกๆจนถึงวันนี้ได้ ดีใจที่สุดเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
My love for you. You ought to know by now how much I love you. The world may change my whole life through, but nothing's gonna change my love for you.